Liverpool ช็อกแฟนบอลพร้อมจะขายแนทฟิลิปพ้นทีมเฉยเลย ทัวร์ลงอย่างแน่นอนเผยคลิปที่สองโรมาโน่ฉลองในห้องแต่งตัวทำเอาแฟน Liverpool สะใจที่สุดแล้ว Liverpool ทุ่มเกือบพันล้านบวกอีกหนึ่งแข้งดังยื่นซื้ออีโคเน่ไปอีกดีกรีทีมแชมป์ ครอบชมลิสกับแนทตัวอย่างที่ดีของเหล่าดาวรุ่งของทางหงแดง Liverpool เอาเลยไหมโรมาโน่ระบุหงเป็นทีมเดียวที่จีบบิซูมาอยู่ณเวลานี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสร Liverpool เปิดเผยมาว่าเขานั้นยินดีรับฟังข้อเสนอเกี่ยวกับการย้ายทีมของทางแนทฟิลิปปราการหลังจอมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็คโค โดยทางเซนเตอร์แบ็กวัยสามปีรายนี้สามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จจากการได้รับโอกาสจากทางเจเกนคอปท่ามกลางปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักหลายรายเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยได้ลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบ นัดในทุกรายการและก็ทำได้ถึง หนึ่ง ประตู ซึ่งฟิลิปคนนี้จับคู่กับทางบริสวิลเลียมสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เป็นกำลังสำคัญช่วยพา Liverpool คว้าอันดับ สาม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพร้อมกับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตาม The Atlantic สื่อดังของอังกฤษระบุเลยว่าทางสโมสรยังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของกองหลังรายนี้หลังจบฤดูกาลแม้หลายฝ่ายจะคาดกันว่าเขาอาจจะได้อยู่กับทีมต่อไปก็ตามที ในขณะที่สื่ออย่างทาง อี เอส พี เอ็น อ้างแหล่งข่าวจากทาง เอนฟิลด์ ว่า Liverpool นั้นยินดีที่จะรับฟังทุกข้อเสนอที่เกี่ยวกับการย้ายทีมของทางแนทฟิลิปในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่พวกเขากำลังจะได้ตัวอิบราฮิมาโคนาเต้มาจากทางแอร์แบร์ไลซิกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าต่อจากนี้ อัลเบโต โมเรโนฟูลแบ็กชาวสเปนิชของทางบียาร์เรอัลสำลักความสุขไม่จบนะฮะโดยมีการเปิดเผยคลิปที่สองที่เจ้าตัวได้ถ่ายไว้ในขณะที่ฉลองแชมป์ยูโรปาลีกภายในห้องแต่งตัวโดยการนี้บอกเลยว่าเดือดดาลกว่าที่อัดคลิปแรกเพื่อแฟนบอล Liverpool ซะอีก โดยอัลเบโต โมเรโนแบ็กซ้ายบียาร์เรอัลสโมสรชั้นนำของเวทีลาลิก้าสเปนทำคลิปเปิดใจรอบสองภายในห้องแต่งตัวของทีมซึ่งทำเอาแฟนบอล Liverpool นั้นสะใจกันยกใหญ่หลังเกมที่ช่วยต้นสังกัดเอาชนะจุดโทษของแมนยูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้นั่นเอง โดยแข้ง ยี่สิบแปด ปีรายนี้ซึ่งเคยย้ายจากทางเซบีย่าไปอยู่กับทาง Liverpool ในปี สองพันสิบสี่ แทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยหลังจากมีอาการบาดเจ็บตรงเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าแต่เขาเพิ่งจะหายเจ็บจนกลับมาลงเล่นได้เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาและดาวเตะชาวสเปนิชคนนี้ก็ได้ลงมาเป็นตัวสำรองในนัดชิงชนะเลิศอีกด้วยแถมเป็นหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษให้กับทีมในช่วงดวลเป้า หลังจากจบเกมไปแล้วเนี่ยทางโมเรโน่นั้นก็ถ่ายคลิปฉลองแชมป์ลงบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตซึ่งช่วงหนึ่งของเขาก็ทำท่าจูบพร้อมกับตะโกนดังลั่นมาว่า Come on you will never walk alone you will never walk alone เพื่อเป็นการสื่อถึง Liverpool และก็เดอะคอปบางส่วนที่ร่วมแสดงความยินดีกับเขา โดยเรื่องยังไม่จบแค่นั้นก็เพราะว่าในขณะที่ทีมกำลังฉลองความสำเร็จภายในห้องแต่งตัวโมเรโน่คนนี้ก็ได้ถ่ายคลิปรอบสองพร้อมกับแขวะแมนยูและก็ตอกย้ำความเป็นหงแดงเต็มตัวกันอีกครั้ง สำหรับทางแฟนบอล Liverpool ทุกคนนะออกไปเลยแมนยูออกไปออกไปแมนยูออกไป You will never walk alone Liverpool นั้นอยู่ในหัวใจของผมตลอดไปโมเรโน่คนนี้ได้กล่าวระบุเอาไว้ โดยงานนี้บอกเลยว่าสาวกเดอะคอปประทับใจอย่างมากโดยมีหลายคนแสดงความเห็นไปต่างๆนานาอย่างเช่นว่าว้าวพวกคุณต้องรักชายคนนี้เขาไม่ใช่นักเตะเหนือที่สุดของเราแต่เขามีความมุ่งมั่นสู้ต่อไปเพื่อ Liverpool แอล เอฟ ซี หรือว่าอีกรายระบุเลยว่าไม่อยากจะให้นายจาก Liverpool ไปเลยโมเรโน่ครั้งหนึ่งเคยเป็นป่าสีแดงและก็เป็นสีแดงตลอดไป ยู เอ็น ดับเบิลยู เอ ยินดีด้วยนะขณะที่รายที่สามก็เขียนมาว่าเฮ้ยฮ่าวันนี้นายบอกให้แมนยูออกไปมันทำให้ผมรักนายเลยว่ะตบท้ายด้วยข้อความที่สี่มาว่าวิดีโอนี้ทำให้เรานั้นควรจะดึงเขากลับมาโคตรรักชายคนนี้เลยนะ หงแดง Liverpool ตกเป็นข่าวที่ยื่นข้อเสนอเกือบพันล้านบาทนะฮะบวกกับหนึ่งแข้งดังเพื่อจะขอซื้อตัวโจนาธาน อีโคเน่ปีกดีกรีแชมป์มาเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเปโดร อัลเมดานักข่าวตลาดซื้อขายนักเตะรายงานมาว่าหงแดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอกว่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทบวกกับทางชดันชากิรีไปทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เพื่อขอซื้อตัวโจนาธาน อีโคเน่ไปชาวฝรั่งเศสของตราหมาริวแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาลล่าสุดมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทางเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ต้องการเพิ่มตัวเลือกแนวรุกหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานกันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนักมีเพียงแค่ Mohamed Salah เพียงคนเดียวที่ทำประตูหรือว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่า Liverpool นั้นประทับใจกับฟอร์มการเล่นของอีโคเน่วัยสามปีรายนี้ที่ซัดไปทั้งหมด เจ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบแปด นัดให้กับทางลิวในฤดูกาลที่ผ่านมาและก็ได้ยื่นข้อเสนอประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรบวกกับปีกสำรองอย่างทางชาคิรีให้กับทางริวนั้นได้พิจารณาเพื่อขอซื้อตัวอีเคโเน่ที่สามารถเล่นในทั้งปีกซ้ายปีกขวาและกองกลางตัวรุกแล้ว ทางนี้ทางเดิมที Liverpool น่าจะต้องเจอคู่แข่งสำคัญอย่างทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่กำลังหมายตาอีโคเน่คนนี้เพื่อมาเป็นตัวแทนของซันโชไปทีมชาติอังกฤษที่มีแนวโน้มย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดูเหมือนว่าเสือเหลืองนั้นจะเปลี่ยนใจเนื่องจากไม่ปลื้มกับสถิติส่วนตัวของนักเตะและก็มองว่ามีค่าตัวที่แพงจนเกินไป ทางเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของทาง Liverpool ชื่นชมผลงานของทางริชวิลเลียมและก็เจ้าหนูแนทฟิลิปสองกองหลังดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นมาช่วยทีมและในการนี้พร้อมระบุเลยว่าทั้งคู่นั้นคือตัวอย่างที่ดีของเหล่านักเตะในแคดมี่หากทำงานหนักก็สามารถแจ้งเกิดในการเล่นระดับพรีเมียร์ลีกได้ ทั้งริชและก็แนทสองเด็กปั้นของทาง Liverpool นั้นได้รับโอกาสในการลงเล่นในรายการนี้เพราะอาการบาดเจ็บของกองหลังตัวหลักทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิลฟานไดค์ โจเอลมาติฟและก็โจโกเมสซึ่งทั้งสองคนก็สามารถพัฒนาตนเองจนก้าวขึ้นมารับบทบาทสำคัญในเกมรับและก็มีส่วนสำคัญในการนำ Liverpool จบฤดูกาลด้วยตำแหน่งที่สามพร้อมคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จกันอีกด้วย โดยเจ้าหนุ่มทั้งสองคนทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่ออย่างมากเลยนะฮะนั่นเป็นหลักสูตรที่เหมาะสมในการเรียนรู้ในศึกฟุตบอลอังกฤษและพวกเขาก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย มันได้เป็นสัญญาณของเด็กๆเราทั้งหมดที่ Liverpool ที่อะคาเดมี่มันเป็นไปได้นะมันแสดงเห็นมาว่าเป็นไปได้แค่ทำงานหนักเข้าไว้ก็พอเด็กหนุ่มเหล่านี้เห็นชัดเจนเลยว่าพวกเขานั้นไม่ได้มีทักษะที่บ้าคลั่งพวกเขาต้องทำงานหนักอย่างน่าเหลือเชื่อและตอนนี้พวกเขาก็เป็นนักเตะที่เหมาะสมกับระดับฟุตบอลอังกฤษและนั่นคือวิธีการทำงานผมมีความสุขกับพวกเขาจริงๆเลยนะ ฟาบิโอ โปรมาโน กูรูดังด้านซื้อขายนักเตะระบุเลยว่าหงแดง Liverpool กลายเป็นทีมเดียวที่ให้ความสนใจเอฟริซูมากองกลางตัวเก่งของทางไบรตันในเวลานี้หลังอาร์เซนอลได้ลดระดับความสนใจไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทางนี้ Liverpool กำลังตามหาตัวแทนของจินนี่ไวดุมซึ่งชื่อของบิซูมานั้นก็ถูกพูดถึงมาสักพักหนึ่งแล้วโดยนักเตะที่มีค่าตัวประมาณราว สี่สิบ ล้านปอนด์โดยทางบิซูมาเองก็มีข่าวมาว่าได้แจ้งกับทางไบรตันถึงความประสงค์ที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่ทางเกรแฮมพอตเตอร์นายใหญ่ของทีมนกนางนวลก็ยอมรับมาว่ามีโอกาสไม่ใช่น้อยที่จะรั้งตัวนักเตะคนนี้เอาไว้กับทีมต่อไปนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับฟังกันทุกๆคน